I want to see where the blood's coming from.
It's not my blood.
เตรียมพบกับภาพยนตร์ระทึกขวัญสุดเข้มข้น
Are you someone I can trust?
กับหนึ่งชีวิตที่ต้องปกป้อง
You really want to die for this kid?
และความลับที่ทำให้เขาถูกสั่งเก็บ
We find this boy and put down anyone who sees our faces.
Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตาย เรื่องราวของฮาน่านักผจญเพลิงหญิงที่ยังจมทุกข์กับความสูญเสียจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเธอ
I read the wind wrong. I should have gone to them. I was a coward.
แต่แล้ววันหนึ่งฮาน่าก็ได้พบกับคอนเนอร์เด็กชายปริศนาที่กลายเป็นพยานปากสำคัญในคดีฆาตกรรมสุดโหดเหี้ยม จึงทำให้คอนเนอร์ถูกตามล่าจากสองมือสังหารมากฝีมือเพื่อหวังปกปิดความลับจากความผิดที่พวกเขาก่อเอาไว้
Those men that came for your father, is that them?
We can't stay here.
ฮาน่าและคอนเนอร์จึงต้องเอาชีวิตรอดจากการตามล่าอย่างเลือดเย็นครั้งนี้ให้ได้
I promise you, I'll get us out of this.
ภาพยนตร์เรื่อง Those Who Wish Me Dead ดัดแปลงจากนวนิยายของ Michael Koryta นักเขียนมากฝีมือเจ้าของรางวัล New York Times Bestselling Author โดย Michael Koryta ก็ได้มีส่วนในการร่วมดัดแปลงนวนิยายของเขาให้กลายเป็นบทภาพยนตร์อีกด้วย
The book centers around a child who's on the run. He's a witness to a crime, and uh, he's on the run from two uh, assassins, and um, they quite literally want him dead. And just this idea of being fourteen years old and struggling with the reality of accepting that through no fault of your own, someone could actually have a desire and a need to quite literally remove you, um, you, you know, your existence.
ร่วมกับ Taylor Sheridan มือเขียนบทภาพยนตร์ที่เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง Hell or High Water และยังเป็นผู้สร้างสรรค์เรื่องราวให้กับภาพยนตร์อาชญากรรมสุดเข้มข้น Sicario
Fuck are we doing?
นอกจากจะลงมือเขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองแล้ว Taylor Sheridan ยังนั่งแท่นกำกับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องที่สองของตัวเอง หลังจากเคยประสบความสำเร็จอย่างงดงามมาแล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Wind River
One thing native about you is your ex-wife and the daughter you couldn't protect. Maybe if you played detective.
That's not something you get to talk about.
และภาพยนตร์ซีรีส์คุณภาพ Yellowstone ร่วมอำนวยการสร้างโดย แอรอน แอล กิลเบิร์ต ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์ ดี ซี สุดมืดมน โจ๊กเกอร์ และภาพยนตร์การเมืองสุดเข้มข้นที่ส่งให้นักแสดงอย่างแดเนียล คาลูยาคว้ารางวัลออสการ์มาครองได้สำเร็จ Judas and the Black Messiah แสดงนำโดยนักแสดงระดับรางวัลออสการ์ Angelina Jolie กลับมารับบทแอคชั่นดุเดือดอีกครั้ง หลังจากที่เคยบู๊สุดระห่ำด้วยการยิงกระสุนไซส์โค้งมาแล้วใน Wanted และเป็นสายลับที่ทำทุกอย่างเพื่อภารกิจใน Salt และในภาพยนตร์เรื่องนี้เธอรับบทเป็นฮาน่าหญิงสาวที่ต้องทนทุกข์อยู่กับบาดแผลในอดีตของตัวเอง
Why'd they put you in a fire tower?
Well, I'm just lucky, I guess. I am drawn to people who have been through something and are broken and then find their way forward and overcome it. Hannah is a fire jumper, but really she's a very broken person who carries a great deal of guilt. She's somebody who doesn't think very highly of herself. And to put a person like that with a kid who's needing her to save him, she's forced to connect with the child. She's forced to kind of confront all those things that she fears and feels she's just not capable of. This film is a great thriller, a great adventure across an unusual terrain inside a great fire. And underneath it, it's about people who have a great impact on each other and change each other. Emotionally and practically, they go through the fire.
นอกจากนี้ Angelina Jolie ยังได้เปิดเผยว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่การกลั้นหายใจใต้น้ำไม่ใช่การวิ่งฝ่าไฟป่าที่ร้อนระอุและไม่ใช่การเอาตัวรอดจากสองมือสังหารของเรื่องแต่สิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการที่เธอต้องสลัดความเป็นแม่ของตัวเองเพื่อเข้าถึงบทบาทในการแสดงให้ได้มากที่สุดเนื่องจากตัวละครอย่างฮาน่าไม่ได้เป็นแม่คนเหมือนชีวิตจริงของเธอ Angelina Jolie จึงต้องระงับสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเธอเอาไว้และแสดงออกอย่างที่ตัวละครควรจะเป็น
My dad said if anything happened, I should find someone I can trust.
Are you someone I can trust?
สมทบด้วย Nicholas Hoult จากภาพยนตร์แอคชั่นสนั่นโลกัน Mad Max Fury Road
Oh, what a day! What a lovely day!
และภาพยนตร์ตระกูล X-Men Aidan Gillen จากภาพยนตร์ซีรีส์ Game of Thrones และภาพยนตร์แอคชั่นวิ่งลืมตาย Maze Runner มารับบทสองมือสังหารสุดโหด ที่จะตามล่าทั้งฮาน่าและคอนเนอร์ท่ามกลางไฟป่าที่พร้อมจะเผาทุกอย่างให้สิ้นซาก รวมด้วยอีกหนึ่งนักแสดงสายโหด Jon Bernthal จากภาพยนตร์ซีรีส์สุดดุ The Punisher
Give him something else to worry about.
และในฉากที่ใหญ่ที่สุดของเรื่อง อย่างการเผาป่าของสองมือสังหาร เพื่อตามล่าฮันน่าและคอนเนอร์ ทางทีมงานก็ได้ทุ่มงบประมาณมหาศาล ในการสร้างป่าจำลองขึ้นมาทั้งหมด พร้อมทั้งจุดไฟเผาป่าจริงๆ ภายใต้การควบคุมดูแลของหน่วยดับเพลิงมืออาชีพ เพื่อให้ภาพที่ปรากฏบนจอภาพยนตร์นั้นสมจริงที่สุด
Take a deep breath. Hold it. And lay back. <gasps>
Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตาย สิบสาม พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Filmment เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักภาพยนตร์ครับ